ถ้าคุณต้องการลดพลังงานในบ่อเติมอากาศ มีวิธีการยังไง มาฟังกันนะครับ โดยปกติแล้วทุกโรงงานจะต้องมีระบบบำบัดน้ำเสีย เพื่อใช้ในการบำบัดน้ำที่ออกจากกระบวนการผลิต หรืออาคารสำนักงาน โดยระบบบำบัดน้ำเสียนั้นก็จะเป็นต้นทุนที่มีนัยสำคัญสำหรับโรงงานโรงงานหนึ่ง และที่สำคัญก็คือหากน้ำเสียที่ออกจากระบบบำบัดน้ำเสียไม่ได้ค่าตามมาตรฐานตามที่กรมโรงงานกำหนดไว้ หรือถูกชาวบ้านที่อยู่บริเวณโรงงานร้องเรียน ก็อาจจะนำไปสู่การหยุดลายผลิต เพื่อให้มีการพัฒนาและปรับปรุงระบบบำบัดน้ำเสีย เพื่อให้ได้ค่าตามมาตรฐานที่กรมโรงงานกำหนด เพื่อปรับปรุงให้ระบบบำบัดน้ำเสียได้ประสิทธิภาพตามมาตรฐานที่กำหนดทำให้เกิดความเสียหายจากการที่ไม่ได้เดินลายผลิตเป็นจำนวนมหาศาล ดังนั้นการประหยัดต้นทุนในระบบบำบัดน้ำเสีย จึงเป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อน ถ้าเราบริหารจัดการได้ไม่ดีแล้ว ก็อาจจะนำไปสู่ความเสียหายที่ผมได้กล่าวมาในตอนต้น ระบบบำบัดน้ำเสียนั้นคือการกำจัดสิ่งปนเปื้อนที่อยู่ในน้ำออกไป เพื่อให้ได้ค่าน้ำตามที่กฎหมายกำหนด เราจึงสามารถแบ่งชนิดของระบบบำบัดน้ำเสียได้ตามกลไกในการกำจัดสิ่งปนเปื้อนดังนี้ครับ หนึ่ง ระบบบำบัดทางกายภาพ เช่น bar screen static screen หรือบ่อดักไขมัน สอง ระบบบำบัดทางเคมี เช่น draft ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแยกสิ่งเจือปนที่ผสมรวมกันเป็นเนื้อเดียวกับน้ำ สาม ระบบบำบัดทางชีวภาพ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาโฟกัสว่าเราจะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายและพลังงานในระบบบำบัดน้ำเสียแบบชีวภาพได้อย่างไร โดยระบบบำบัดน้ำเสียแบบชีวภาพนั้นจะแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ประเภทที่หนึ่งก็คือระบบบำบัดน้ำเสียแบบชีวภาพแบบใช้อากาศ และประเภทที่สองก็คือระบบบำบัดน้ำเสียแบบชีวภาพแบบที่ไม่ต้องใช้อากาศ ประเภทที่หนึ่งระบบบำบัดน้ำเสียแบบใช้อากาศ Aerobic treatment ซึ่งจะต้องมีการเติมอากาศเข้าไปในน้ำเสีย เพื่อให้จุลินทรีย์ในน้ำเสียสามารถนำออกซิเจนไปใช้ในการย่อยสลายของเสียที่อยู่ในรูปของสารอินทรีย์ กลายสภาพเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ และส่วนหนึ่งก็จะถูกเปลี่ยนเป็นเซลล์ของจุลินทรีย์ ระบบบำบัดน้ำเสียแบบเติมอากาศนี้มีประสิทธิภาพสูงมาก แต่ก็แลกมากับการต้องใช้พลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในการเติมอากาศให้กับระบบ ประเภทที่สอง ระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้อากาศ Anaerobic treatment ระบบชนิดนี้จะใช้จุลินทรีย์ในการย่อยสลายแบบที่ไม่ต้องใช้อากาศ ดังนั้นเราจึงไม่ต้องติดตั้งระบบหรืออุปกรณ์ในการเติมอากาศเข้าไปสู่ในระบบบำบัดน้ำเสียชนิดนี้ทำให้เราสามารถลดต้นทุนส่วนนี้ไปได้เป็นอย่างมาก ค่า บี โอ ดี และ ซี โอ ดี ขาออกที่วัดได้หลังจากระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้อากาศนั้น สามารถลดค่า บี โอ ดี และ ซี โอ ดี ได้อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับค่าขาเข้า หรืออาจจะมีค่าประสิทธิภาพที่สูงขึ้นกว่านั้น ขึ้นอยู่กับขนาดพื้นที่ของบ่อ และจุลินทรีย์ดังกล่าวจะทำการย่อยสลายสารอินทรีย์ในน้ำเสีย และกลายสภาพเป็นก๊าซมีเทน และคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งรวมกันเราเรียกว่าก๊าซชีวภาพหรือไบโอแก๊สนั่นเอง ข้อด้อยของระบบบำบัดแบบไม่ใช้อากาศนี้ก็คือต้องใช้ระยะเวลาในการกักเก็บเป็นเวลานานทำให้ต้องมีบ่อบำบัดน้ำเสียที่มีขนาดใหญ่ เช่นระบบ Cover Lagoon นอกจากนี้ระบบบำบัดแบบไม่ใช้อากาศนั้น ยังปรับตัวได้ไม่ดีกับการเปลี่ยนแปลงของค่าน้ำเสีย และระหว่างบำบัดยังเกิดแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าก๊าซไข่เน่า สิ่งที่เราต้องควบคุมเพื่อให้ระบบบำบัดน้ำเสียแบบไร้อากาศทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือค่า พี เอช ไม่ควรต่ำกว่า หกจุดสอง และไม่ควรสูงกว่า แปด ซึ่งเป็นสภาวะที่เชื้อสามารถเจริญเติบโตได้ดี อุณหภูมิ เพราะการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเพียงเล็กน้อย แต่ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียได้ สารพิษ ระบบบำบัดน้ำเสียแบบไร้อากาศนั้น สามารถทนต่อสารพิษได้ระดับหนึ่ง โดยสารพิษดังกล่าวต้องมีค่าความเข้มข้นเป็นที่ยอมรับได้ และถ้ามีเวลาเพียงพอ จุลินทรีย์ก็จะสามารถปรับสภาพให้ทนต่อสารพิษได้เองโดยธรรมชาติ จริงๆแล้วยังมีระบบบำบัดน้ำเสียแบบไร้อากาศ ที่ใช้พื้นที่น้อยแต่ได้ประสิทธิภาพสูง นั่นก็คือระบบ ยู เอ เอส บี ซึ่งจะมีการเลี้ยงจุลินทรีย์เป็นอีกชนิดหนึ่ง โดยน้ำเสียจะถูกป้อนเข้าจากทางด้านล่างของถัง ยู เอ เอส บี ไหลขึ้นข้างบนผ่านจุลินทรีย์ที่ถูกเลี้ยงให้จับตัวกันเป็นเม็ดขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักและตกตะกอนอยู่ด้านล่าง ส่วนจุลินทรีย์ที่มีขนาดเป็นเม็ดเล็กนั้นจะลอยตัวอยู่เป็นชั้นสลัดและคอยดักจับสารอินทรีย์และทำการบำบัดต่อไป ดังนั้นหากเราออกแบบให้มีระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้อากาศเพื่อลดค่า บี โอ ดี และ ซี โอ ดี ก่อนที่น้ำเสียจะไหลเข้าบ่อถัดไป เราก็จะสามารถประหยัดค่าไฟในการเติมอากาศให้กับบ่อเติมอากาศได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และในขณะเดียวกันหากค่าน้ำเสียของเรามีค่า ซี โอ ดี สูงเกินกว่า หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมต่อลิตรระบบบำบัดน้ำเสียแบบไร้อากาศก็จะก่อให้เกิดแก๊สชีวภาพ ซึ่งเราสามารถนำไปใช้กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อปั่นไฟใช้ในโรงงานของเรา หรือขายคืนให้กับการไฟฟ้าได้นั่นเอง แล้วพบกับผมปิงณัฐวิทย์จากช่อง GOTCORP Channel ที่จะมานำเสนอความรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ และเคล็ดลับในการเพิ่มประสิทธิภาพโรงงานของคุณ แล้วพบกันนะครับ